ส่วนกรมศิลปากรเตรียมแถลงผลการตรวจสอบโบราณวัตถุกว่า สามหมื่น ชิ้นที่ตรวจยึดได้จากพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับติดตามจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ครับรายงานสดจากกรมศิลปากรครับคุณเบญจพจน์ครับ
ครับคุณจตุรงค์ครับสำหรับความคืบหน้าการแถลงผลการตรวจสอบโบราณวัตถุและศิลปวัตถุในวันนี้นะครับทางกรมศิลปากรอธิบดีกรมศิลปากรก็จะเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็แถลงถึงผลการตรวจสอบทั้งหมดในวันนี้นะครับซึ่งของกลางที่ยึดได้นั้นเป็นของกลางที่ตรวจยึดได้จากบ้านพักของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ โบราณวัตถุศิลปวัตถุจำนวนมากที่ตำรวจตรวจยึดได้ภายในบ้านพักของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและบ้านพักของผู้ร่วมเครือข่ายรวมสิบห้าแห่งนะครับจะถูกกรมศิลปากรตรวจสอบทั้งหมดว่าเป็นของเลียนแบบหรือได้มาอย่างครอบครองหรือได้มาครอบครองอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับซึ่งนายบวรเวชรุ่งรุจีอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยเบื้องต้นนะครับว่าของกลางที่ยึดได้นั้นมีมากกว่า สามหมื่น ชิ้นและอยู่ระหว่างการตรวจสอบและจำแนกประเภทว่าชิ้นใดเป็นโบราณวัตถุศิลปวัตถุรวมทั้งตรวจสอบว่าชิ้นใดนั้นเป็นของจริงหรือว่าของเลียนแบบนะครับเนื่องจากว่าสิ่งของประเภทนี้มักมีอยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็มีผู้นำมาลอกเลียนแบบจำนวนมากสำหรับการตรวจสอบนั้นกรมศิลปากรจะใช้หลักฐานทางวิชาการอ้างอิงในการตรวจเปรียบเทียบรวมถึงต้องสอบสวนที่มาที่ไปของการครอบครองโดยอาจจะต้องเชิญเจ้าตัวนั้นมาชี้แจงและเหตุผลของการครอบครองเพราะว่าวัตถุบางชิ้นนั้นเป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ต้องอยู่ในเทวสถานเหตุใดจึงเก็บไว้ในบ้านพักนะครับ อธิบดีกรมศิลปากรยังบอกด้วยนะครับว่าตามกฎหมายแล้วไม่มีการประกาศให้ประชาชนทั่วไปนั้นครอบครอง โบราณวัตถุนะครับไม่มีการห้ามนะครับแต่ว่าต้องได้มาอย่างถูกต้องไม่เช่นนั้นจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ และสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะครับทางกรมศิลปากรได้มีการนำเอกสารเบื้องต้นมาให้กับสื่อมวลชนนะครับโดย สิ่งของที่ตรวจยึดได้บางส่วนนั้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปไม้ศิลปะอยุธยาพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับรวมทั้งเป็นพระพุทธรูปไม้ปางมารวิชัยโลหะผสมศิลปะรัตนโกสินทร์และก็พระพุทธรูปปางสมาธิโลหะผสมศิลปะรัตนโกสินทร์ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นศิลปะที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็ มีน้อยชิ้นในประเทศไทยรวมทั้งผู้ที่ครอบครองนั้นต้อง มีการเสาะหาค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับซึ่งทำให้กรมศิลปากรนั้นต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมดที่มีการตรวจยึดได้แล้วก็มีการจำแนกประเภทว่าทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งของที่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งทางอธิบดีกรมศิลปากรนั้นจะมีการแถลงข่าวถึงกับเรื่องนี้นะครับและถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับคุณจตุรงค์ครับ
ขอบคุณครับคุณเบญจพจน์ครับ